ยัง
โอ้จุดๆเลยมัน
อุ้ยดูสถาปัตยกรรมนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม
น่าน่าน่าแบบเขมรนะ
โอ้สวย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 
สวยมากเลยเป็น
หลักเมืองสุรินทร์นะเนี่ย
โอ้หลักเมืองของสุร
ปางจ้าหลักเมือง
ินทร์
สาธุ
หน่อยลูก
สวยมาก
พอสิว่าขั้นนี้คือกีศาจ
เมืองสุรินทร์
ทุกคน
หลานสาวแห่งตาหวาน
อืม
พ่อเขาก็ตาหวาน
เราอยู่สุรินทร์นะฮะสุรินทร์ ถนนเลี่ยงเมืองเนาะ
ตาสวยคุณย่าก็ตาหวาน
นี่เข้าในเมือง
นี่คือในเมืองนะพี่น้องกำลังเข้าไปนะฮะ ข้างหลังก็ถนนเลี่ยงเมืองนะ
ตาหวานเบิดเบิดบ้านนะเธอ เดี๋ยวเธอไปเห็นป้าเนี่ยเดี๋ยวเธอก็ไปเห็นป้า
ตาสวยตาหวานแล้ว
ป้าพี่สาวพี่สาวคนขับพี่ปูนะ
เอาบรรยากาศถนนในเมืองสุรินทร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ
ว่าจะทำอะไร
ตอนเช้า
ไม่รู้คน
ทัวร์เมืองสุรินทร์นะฮะทัวร์เมืองสุรินทร์ พี่โจ๊กนะ driver กิติมศักดิ์นะฮะ <laughs> กระเป๋าเราทั้งกอดทั้งขับรถโอ้ย
กระเป๋าเงินล้าน driver
driver ข้างหลังนะฮะแวบ คุณก้อยและบรรดาลูกๆนะฮะ
ใช่คันหน้าละ
หน้าก็เป็นคุณครูสุรินทร์นะฮะ คุณเหนือนะฮะจวดแล้ว
ทางการ
<laughs> ไปจวดจวดมาถาเลย
ทางด้านการหลั่งสารนะคะแล้วก็คัดสรรบุคลากรพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ที่ดีต้องมาหาออริน
อืมอืม
ผู้ออรีเมืองสุรินทร์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืมอืม อืม
รู้หมด อยากได้สายพันธุ์ไหน
นั่งเนี่ยทิมทางเบิดละนอนนั่งมาอยู่จะมา
อืม อืม สำนักงานเกษตร สำนักงานเกษตรสุรินทร์สวนม่อนไหมบ่นี่บ่
ศูนย์หมอนไหมนี่แหละศูนย์หมอนไหมเนี่ย
อ๋อในบ่อต้นมันไหม
เออศูนย์ม่อนไหมนะเนี่ย
อืมนี่แหละศูนย์หมอนไหม
เนี่ยผู้จกชอบเนี่ยสวนม่อนไหม ศูนย์ม่อนไหมนะฮะ
กระดาษต้นหมอน
ม่อนไหมสุรินทร์ ถนนบันดีเนาะ
เขาเฮ็ดใหม่เด้เขาเฮ็ดใหม่เด้
ไม่มีหลุมเลย เอาเฮ็ดไหมบ่
แต่ก่อนมันแค่แค่มันบ่เป็นสี่เลน
อืม
ดูสายไฟเมืองสุรินทร์นะคะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมดูสายไฟเมืองสุรินทร์จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
เป็นแต่ยานเนาะ
จะโรยระยงระย
สายเน็ตบ่นั้น
เดี๋ยวเพิ่นมาตึงเดี๋ยวเพิ่นมาตึง
า เหมือนการเล่นผ้าค่ะจะเป็นสายไฟที่มีลีลานะคะหลากลีลา
เออเออ เดี๋ยวเพิ่นก็มาตึง
ท่านผู้ชมชมนะคะจะเป็นเรียกว่าสาย
เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้มาตึง
สายไฟลีลาค่ะ
อืมอืม เพิ่นบ่ได้มาตึงนั่นเด้เพิ่นเอาก็ว่างนั่นเด้ เพิ่นวางใหม่วางสายไฟใหม่เฉยนะฮะ
สายไฟลีลา หนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือเมืองสุรินทร์ค่ะ
อืม น้ำพ่อใหญ่น่ะ
แต่ไม่เอาสังคมนะวิชานะ
อืม
ไม่เอาสังคม
ตุ้มนี่เห็นตาปะปุ๊บก็สิบ่ว่าตาป้างาม
อืม
เออหรือพาไปพาไปแดงสมาเลย
เอา ซ้ายผ่านตลอดเด้
แมนไม่ต้องไม่ต้องซ้ายผ่าน
ซ้ายผ่านตลอด
ไม่ต้องรอ บ้านเฟื่องฟ้า เก่งเนาะแม่เหนือเนาะถ้าเป็นผู้จังเฮาก็จะ จอดกึกหลดเด้เนาะ
เนี่ยโรงพยาบาลล่าง
เอาโรงพยาบาลลาง เอาจังได๋วางโรงพยาบาลลางเอกชนบ่
เอกชน
โอ
ไม่มีลูกค้า
้
มันมันแพงมั้งเนาะ
อืม โรงพยาบาลลาง
น่าจะค่ารักษาแพงเนาะเธอเนาะกำพู
อืมลูกค้าเลยบอกเขา
น่าจะน่าจะบริหารจัดการไม่ได้
ค่าใช้จ่ายก็เยอะ วัดอยู่นะเธอเพราะว่าถ้าเริ่มต้นก็คือจ้างแพงถ้าเกิดไม่ลูกค้าเลยมันก็เยียวยากันไม่ได้
อืม
อุ้ยสบันเลยเป็น
ใหญ่คักเนาะโอ
คฤหาสน์บ้านเศรษฐีนะคะ
้ คฤหาสน์ผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะ
เศรษฐีเมืองสุรินทร์ค่ะ
ข้างนิสสันสุรินทร์นี่พี่น้อง หลังบักใหญ่เตอันนั้นคูเมืองนะ คูเมืองอยู่ด้านหน้า คูเมืองสุรินทร์ โอ้ยลืมไว้มอนมันนั่งอยู่โน่น มันก็สิเงียบลางเทื่อซั่นดอก
เมืองสุรินทร์ดินแดนอีสานใต้
อืม
แต่จริงๆแล้วเรามองว่าอีสานมันน่าจะแห้งแล้งยิ่งแบบถ้าเกิดเป็นอีสานใต้น่าจะแห้งแล้งแต่เรามาดูแล้วสุรินทร์เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
อืมสวยนะ อืม อืม
เต็มไปด้วยทรัพยากรแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็เยอะแหล่งเรียนรู้ก็เยอะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ของนางก็เปิดไฟเลี้ยว
เอ่อผ้าไหมเอ่ยเครื่องประดับเอ่ยอาหารการกินเอ่ยถือว่าเป็นเป็นแหล่งรวมของภูมิปัญญาจริงๆ
อืมอืม อืม อืม ดูนะฮะ นี่เข้าตัวเมืองแล้วเข้าตัวเมืองแล้ว รถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมันยังเช้าเช้า
ก็จะเลี้ยวซ้าย
สายๆอ๋อเลี้ยวซ้ายครับไปตรงนี้
ไม่เลี้ยวซ้ายลางตีไฟเลี้ยวเฉย
ตรงไปป่ะ
เออ
เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างนะฮะ
อืมใช่ครับ
อ๋อมหาลัยรามคำแหงก็มีนะสุรินทร์นะ
มาที่นี่ก็ต้องมาเอาแหวนหางช้าง
วิทยาเขตสุรินทร์นะฮะ แหม
ไฟเขียวหลายหลายเธอ
ไฟหลายเนาะไฟแดงหลาย
ไฟแดงหลาย
ก็สวยแต่ต้นไม้เนาะถ้ามีต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันมันดูแล้วแบบสดชื่นนะ
ครับ อืม อืม อืม
มันมันเป็นการบำบัดในเรื่องของอารมณ์ของคนด้วยนะ
โอ้โอ้คันไหนไหม
นี่ก็คือภาวะของความ เร่งรีบค่ะท่านผู้ชม
อืม <laughs> อ่า
เราก็จะเจอแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดมาเจอนักเลงก็อืมปาดหน้าฉันเหรอ อันนี้ต้องม
<laughs> นี่แหละตัวเมืองสุรินทร์เนาะ
ีต้องวางมวยกันนะคะ
<laughs>
ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ
อ่า ฟูดเฟนดากับมีอะไรเด้เมืองใหญ่แล้ว
อ่า
เริ่มส่งกันละ
โอ๊ยปูค่ะปูใหญ่เห็นปูใหญ่ไหม
อืม
ปูใหญ่เมืองสุรินทร์
อืม
อืม ต่อไปก็จะเป็น อะไรนะไอ้หลักเมืองสุรินทร์
หลักเมืองบ่
แรงเจ้าที่แรงขนาดเราไปเราก็ยกมือไหว้ไม่ไปจับอะไรมาเลยกลับมาเป็นไข่เธอเป็นไข่ตั้ง้
อืม เออ อืม โอ
เกือบทุกคนเลยอะ
นครวัดนครธมเนาะ
ของแรง
ซื้อทัวร์ที่นี่เลยเนาะ
พวกฉันไปก็บำเพ็ญประโยชน์ตอนนั้นนะ
อ๋อ
แต่แต่ข้าก็จุมแพ
บ่เรื่องเฮาเฮาก็จักไปเหยียบอีหยังเนี่ยเนาะเธอเนาะมันก็เป็น
อืม
มันเป็นดินแดน
สถานโบราณเนาะ
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
อืม
เราไปดูนะเธอเอ่อภาพจำหลักเปื่อยก็ยังมีเลยเธอ
อืม
อืม
มันเป็นหินเปื่อยได้ยังไงเกิดจาก ฮินดู
อืม
ฮินดูกับอิสลามอิสลามของอินเดียนะเขาเขาบอกว่าเขารับอาสาที่จะเข้ามาบูรณะ
อืม
ให้มันสมบูรณ์ขึ้นแต่พอเอาน้ำยามาเทใส่เปื่อยพังเบิด
อืม อืม
อืม
เขาก็เลยให้เศร้าเฮ็ด
ใกล้ใกล้ใกล้ถึงบ้านคุณป้ายังเถอะ
ยัง
โอ้จุดๆเลยมัน
อุ้ยดูสถาปัตยกรรมนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม
น่าน่าน่าแบบเขมรนะ
โอ้สวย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 
สวยมากเลยเป็น
หลักเมืองสุรินทร์นะเนี่ย
โอ้หลักเมืองของสุร
ปางจ้าหลักเมือง
ินทร์
สาธุ
หน่อยลูก
สวยมาก
เขาสิว่าขั้นนี้คือกีศาจ
เมืองสุรินทร์
เลิศมากอันนี้คือการชมเมืองนะคะ
หลักเมืองสุรินทร์นะครับ
การชมเมือง
นั่งไปหอดใส่นะ
เอาสายลา
ต้นนาไปแหละโอ้
เหนือลี่
อันซุ่มนี่ไปเฮ็ดหยังอยู่กันนั่งกับสิว่า
ทันไหมสิบห้านาที
ปลาชมเมืองอีก
อ่าตามตามหลังนางไป หลักเมืองสุรินทร์นะฮะเมื่อกี้เนี่ย
แม่โจ๊กขับรถไม่ได้ดังใจน้องมอสเลยนะแต่ว่า
อืม
น้องมอสแบบวัยรุ่นก็ ชอบแบบปื๊ดปื๊ดบ่ลูก
อันนี้ศาลากลางบ่เลยไง
ตอนนี้เราชมเมืองครับ
อ่า
ตลาดเขียวอยู่ตรงนี้แหละเมื่อก่อน
อันนี้คือสถาน
อ๋อ
สถานที่ราชการ
ศาลากลาง
สถานที่ราชการศูนย์ราชการนะครับเนี่ย
นะคะสังเกต
ศาลอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย
การเล่นผ้าการจัดผ้านะคะ
อ่าศูนย์ราชการอยู่เนี่ย อันนี้ ที่ว่าการเมืองสุรินทร์ ไปได้
ผังเมืองสวยนะเมืองสุรินทร์นะ
สวยๆ
ผังเมืองสวยนะ
เราอยู่กลางเมืองสุรินทร์นะครับเพื่อน
สวยมาก
อันนี้อบจสุรินทร์นะฮะ ซ้ายมือ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลสภ.เมืองสุรินทร์นะ ตรงนี้ ศูนย์ราชการกลางเมืองสุรินทร์นะคุณน้ำเต้าชิมชาแนลยูทูบอยู่กับ
อยู่นี่เบิดเอออยู่กลางเมืองเป็นศูนย์เบิดเลย
พี่โจ๊กละไข่นะฮะ นี่บ้านหลังใหม่เก่าสวยจังเลย
อืมดูพระพิฆเนศก็เป็นศิลปะของสุรินทร์นะเอ้ยเป็นศิลปะของเขมรนะเธอ
อืม อ่ะ อันนี้วัดจำปา
วัดจำปา บ้านเก่าโบราณ
ไปงานอยู่ใส่คุณป่ามองคุณเหนืออยู่บ่
ป้าเฮ็ดงานอยู่หม่องประตู
อ๋อ
ทางเข้าบ้านผู้เหนือนี่
อ๋ออัปเดตนะครับอัปเดตวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
นี่ไงร้านรองเท้าเนี่ย
นะฮะเราอยู่ที่สุรินทร์นะฮะ
นี่ร้านรองเท้า
อ่า วันอาทิตย์นะครับรถเลยไม่ติดเท่าไหร่นะครับถ้าตอนนี้แปดเก้าโมงเนี่ย
สุราวิทยา
ติดนะครับถ้าวันปกตินะฮะ
ตอนแรกไอ้มินว่าจะมาเรียนนี่แหละมาอยู่กับป้า
อืม อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับ
คือบอกมาเรียนพี่อะมินเลิศแท้
อันนี้วิทยาเขตวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะฮะ
มันกลัวกฎ
ไม่อยู่
นะฮะ
ทหาร
ก็ได้ฝึกตัวเองไงลูก เราไปอยู่สังคมไหนเราก็สบายนะเพราะเราผ่านการ
ไปครับอัปเดต จากใจกลางเมืองสุรินทร์ครับคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมชาแนลยูทูบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ป้าเห็นก็ดีนางงาม
ก็เหมือนวันนี้แหละฉันมาฉันก็ตื่นแต่เช้า
เอาคลิป สั้นๆให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับอยู่กับ
ปกติถ้าฉันก็ยังนอนอยู่เด้เธอ
ว่า
โจ๊กและไข่แล้วก็เพื่อนๆอยู่ด้านหลัง
ฉันแค่ลงมาจากบ้านฉันก็มานอนเปลอยู่ข้างล่าง
นะครับ พอดีมีโอกาสเดินทางมาทำธุระที่สุรินทร์นะครับ
นอนถ่ายกินข้าวให้ร้านให้กับข้าวให้กิน <laughs> เลิศจังวะเธอ
อืม
พอร้านทำกับข้าวเสร็จแล้วก็อาโจ๊กกินข้าว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับ นะฮะ
พยาบาลโรงพยาบาล
คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอัปเดตใจกลางเมืองสุรินทร์ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ
โรงพยาบาลฮอส
คลิปสั้นๆครับในโรงพยาบาลนะครับ นะโอเคครับ
เดี๋ยวเวลาออกจากบ้านป้ามาเราจะ
อืม
เดินเดินบ้าน
เลี้ยวซ้ายศรีสะเกษครับตรงไปอำเภอสังขะนะ
เดินบ้านกัน เป็นหลุมแม่เธอเป็นเดินอยู่แต่ว่า
แล้วก็ออกทางเลี่ยงเมืองไปนะ
หญ้าขึ้นเขาบ่ฮู้ว่าหลุมอยู่หม้องไหน
อ๋อบอกมันบ่ตัด
อืม
เออ
หญ้ามันต้องตัดหญ้าเนาะ
ศรีสะเกษนะครับเลี้ยวซ้าย
มันเป็นที่ว่าง
ก็ต้องถมนะ
ออกไปนะฮะ
กูเคยไปจอดเธอเดินบุบเลย
เว้ย
อืม
เพิ่นบ่ยอมถมแม่นบ่
ตรงไปสังขะนะสังขะสุด
มันจะเป็นหลุมคล้ายๆเขาว่างเขาว่างเสาเข็มน่ะแม่เธอเขาขุดเสาเข็มแล้วเขาบ่ถมแม่
อ๋อ มันต้องถมนะเธอบ้านเรา
เฮาเหรอบ่ฮู้ว่าอันใดอัน
ถ้าเป็นบ้านเราเราต้องทำให้มันดีนะถนนหนทาง
อันใดหลุม อืม